สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้เราจะมาลองเล่น Resident Evil 3 Demo กันนะฮะ ขอย้ำไว้ก่อนนะฮะว่าตัวเกมเต็มนี้ยังไม่ออกนะฮะ อันนี้จะเป็น demo ซึ่งปล่อยให้เล่นฟรีกันแล้วใน Steam นะฮะ ก็ใครอยากลองสัมผัสด้วยตัว ของคุณผู้ชมเองนะฮะ ก็ลองไปหาโหลดกันได้ มาถึงโผล่มาเจออะไรครับ Nemesis <laughs> เริ่มเป็นห่วงสวัสดิภาพของตัวเองแล้วสิว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะ ก่อนจะเข้าเกมโอเคครับ นี่บอกได้เลยว่าเมนูนี้คล้ายๆกับภาค 2 อะไรทีเดียว เพราะว่าใช้ engine เดียวกัน นี่เราต้องมาดูส่วนกราฟิกก่อน Rendering Mode Interest อ๋อ เอา normal นี่แหละ Image Quality 100% นะฮะ นี่ Frame Rate ไอ้ Refresh Rate ของเรานะฮะ ตั้งไว้ที่ 144 เฮิร์ตกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือมีความลื่นแบบขั้นเทพ คือข้อดีของซีรีส์ Resident Evil ในเวอร์ชัน Remake ส่วนใหญ่นะฮะ ก็คือมันจะมีให้เช็คด้วยว่าเราจะสามารถตั้งค่ากราฟิกได้เท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ก็เกือบโซดการ์ดจอไปประมาณนึงแล้วนะฮะโอเค ประมาณนี้ก็คงจะพอแล้วล่ะ โอเคครับ เราก็ปรับแต่งอะไร เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า ไป อ๋อจิว วันนี้คาร์ลอส
Captain,
นี่ผู้
this fine young lady could use our help.
กอง สาวน้อยคนนี้น่าจะช่วยเราได้
Carlos,
คาร์ลอส
you didn't even think to ask fine young lady her name?
อย่าคิดนะว่า อย่าคิดนะเอ้ยไม่คิดหรอว่าจะถามชื่อเขาหน่อยเหรอ
She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
เธอนี้อยู่ในหน่วย RPD นี่นา
Her name is something Valentine.
เธอ name นะ ชื่อก็น่าจะชื่อ เลย
It's Jill.
ชื่อจิวค่ะ
Nice to meet you,
ยินดีที่ได้รู้จักจิว
Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Viktor.
ฉันเป็นผู้ นำกอง
My team was sent here to rescue civilians.
UBCS ค่ะอิว ทีมของฉันต้องมาช่วยประชาชนพวกนี้
Great.
ใช่
How's that going for you?
เป็นไงบ้างล่ะ
The city is completely cut off,
ในเมืองนี้มัน
isolated.
เละเป็นเทะเละเทะเรียบร้อยแล้ว
Most of the 100,000 civilians will wind up dead.
ประชาชนกว่าหลายพันคนเนี่ยกำลังล้มตาย
Correction, undead.
ตอนนี้จะให้พูดถูกก็คือเป็นพวก undead
My platoon has suffered serious losses.
ทีมฉันนี่สูญเสียไปเยอะมาก
Just keeping them alive is more than I can manage.
แค่จะให้มีชีวิตรอดอยู่ได้เนี่ยก็แทบ จะแย่แล้ว
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can.
เราก็ ทำ เท่าที่เราทำได้แหละ
If we can get this subway train moving,
ถ้าเรา ทำให้รถไฟเนี่ยขยับได้สักก่อน
we can evacuate some survivors.
อย่างน้อยก็พาผู้คนออกไปจากที่นี่ได้
But we need help.
แต่เราต้องการความช่วยเหลือ
My men cannot do this alone.
คนของฉันทำโดยลำพังไม่ได้
All right.
ก็ได้
I'm in.
ฉันเอาด้วย
But I am on their side,
แต่ฉันอยู่ ข้างพวกเขานะ
not yours.
Hey,
ไม่ใช่พวกคุณ เฮ้ย
it's cool. We all want the same thing.
ยังไงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
Thank you, Jill.
ขอบคุณมากจิล
All right, Super Cop.
เอาล่ะตำรวจ สาว
Here you go.
เอานี่
We can use this to stay in contact.
อย่างน้อยเราใช้ติดต่อกันได้
I know what a radio is.
ฉันรู้น่าว่าวิทยุคืออะไร
Okay, first things first.
โอเค
We need to get you geared up. Head up to street level.
ให้คุณ พกอาวุธไว้ ก่อน
You'll find supplies there.
ถ้าเราไปที่ถนนได้จะได้เจอ supply พวกนี้โอเคโอ้โหภาพแบบคมมาก
Shit, Captain.
ดูดิ
They really took a chunk out of you.
เนี่ยถ้าใครเคยเล่นภาค2มาก่อนก็น่าจะคุ้นเคยกับวิธีการควบคุมนะฮะ โหกระสุนเรามีแค่12เอง ตายละ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองไปให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะฮะ เราจะมาดูกันว่าเราจะ จบเร็วแค่ไหนกัน อันนี้ยังเป็นแค่ demo อยู่ก็อาจจะไม่ได้จริงจังในเรื่องของเนื้อหามากนะฮะจนกว่าจะได้เล่นตัวเต็ม เป็นไงวะอันนี้หรือว่าไม่ใช่อ๋อนี่ไงมีกระโดดหลบ นอ เนี่ยสิ่งที่เข้ามาใหม่ในภาคนี้นะฮะก็คือการ ลุกหลบนั่นเองดี เจ๋งมาก เดี๋ยวขอดูกันนะ อันนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ โอ้ติด อ๋อนี่เฮ้ย อ๋อ วิธีการคราฟกระสุนนะฮะของ UBCS โอเค นี่ตึ๊ดถ้าเกิดเรากระสุนหมดเมื่อไหร่ ปืนคุณนะก็จะมีแค่เพียงแค่ลมเปล่าๆเท่านั้น <laughs> เป็นกัน อ๋อนี่ไงกระสุนปืนพกใช้ ผงดินปืน2อัน กระสุนลูกซองใช้ผงดินปืนบวกผงดินปืนแบบ high grade อ๋อ กระสุนแม็กเหรอ ใช้ high grade 2โอเคจบ นี่คือการผสมปืนแบบคลาสสิก นี่กระสุนปืนพก ใส่ นี่ช่อง inventory นี่คือแบบ คุณนะฮะถ้าใครเคยเล่นตั้งแต่ภาค7จะทราบดีว่าระบบ inventory เนี่ยได้มาจากตรงนั้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็น quick slot นะ นี่เลยอ๋อนี้มีดนี้ปืนพก ใช้ลูกกลิ้งก็ได้นะฮะใช้ลูกกลิ้งสะดวกกว่า โอเค reloading อ๋อเต็มที่คือ10 15เราวิ่งได้ตั้งนานแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร ไหนดูสิ โอ้ มีอะไรให้อ่านไหมแถวนี้ไม่มีนะฮะ บอกไว้ก่อนนะฮะว่าใครที่ติดตาม Resident Evil ทุกภาคเนี่ยก็อาจจะทราบดีว่าภาคนี้นี่ก็
Jill?
คือ อยู่ในช่วงภาค2
It's me again.
ด้วย
You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
อันนี้ขึ้นไปข้างบนยัง
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
อ๋อโอเค คาร์ลอสบอกว่าเราต้องไป เปิดเขาเรียกว่าไงนะเปิดไฟเปิดระบบไฟเพื่อให้รถไฟมาทำงานนะฮะแต่ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนถนนก่อนโอเค นั่นไงสอนวิธีใช้สมุนไพร <laughs> ใช่ไหม นี่ไง อันนี้ก็คือเพิ่มเลือดนะฮะก็เป็น สมุนไพรเขียว2นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มแบบ เพิ่มหลอดเลือดแบบเต็มหลอดนะฮะก็จะเป็น เขียวเขียวบวกแดงหรือเขียว3เลยนะฮะ อันนี้สเปรย์ ไม่สามารถทำเองได้ต้องไปตามเก็บเอาเอง คืออะไร วิบ๊อบเพจเหรอ ใช้มีดหั่นดีกว่า นี่เรียบร้อย มีทุกภาคเลยใช่ไหมเนี่ยสรุป วินี่มัน อ๋อนาฬิกา นั่นไงตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น puzzle นะฮะเราอาจจะยังไม่ต้องดูตรงนี้นี่เจอแล้ว <laughs> กล่อง item คลาสสิกเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า ไม่มีอะไรให้เก็บเพิ่มเลย อ้าวคนวิ่งกันแล้ว เฮ้ย
More survivors. We've got to get that train moving.
ยังมีผู้รอดอยู่ เราต้องทำให้รถไฟขยับให้ได้ นายนี่เฮ้ย เอาเฮ้ย นายใจเย็นใจเย็นเย็นลงไปนอนซะ ตื่นเอ๊ะหลับหรือยังวะ หลับแล้วใช่ไหม นี่นี่อ้าวว่าแล้วยังไม่ตายนี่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 แทงเข้าไปแทงเข้าไป โอเค สนิท บอกไว้เลยว่าเราวางใจไม่ได้ฮะถึงแม้ว่าซอมบี้มันจะล้มลงไปนอนแล้ว แต่มันอาจจะมีโอกาสฟื้นขึ้นมาได้ ชิดอะไรวะเนี่ย โอ้โหชัดเจน อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ อ้าวเฮ้ย นี่ นี่ นี่เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยโอ้ชิต เอื้อ หือโดนกัด โดนกัดเฉย เอาไปเอาไปไป โอเค อ๋อนี่ quick step โอ้โห อ๋อนี่รั้วกัน โอ้ยเละมากอ่ะ
Carlos, I've reached the main avenue.
คาร์ลอส
Which way do I go?
ฉันไปถนนหลัก แล้วทำไงต่อ
See a big transmission tower? That's the substation.
เห็นหอส่งสัญญาณไหม
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
นั่นแหละ substation ถ้าเราวิ่ง อ้อมไปได้ก็น่าจะ
You mean the alley that's on fire?
เข้าไปได้ หมายถึงฉันจะวิ่งเข้าไฟไปเหรอ
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
ใช่ อาจจะหาที่ดับไฟแถวๆนั้นก็ได้นะ
Fuck you.
<laughs> มีการด่าเลย fuck you
Gotta put this out.
ว่าแล้วเชียวต้องใช้ คือต้องหาอะไร something มาไขน็อตตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เปิดน้ำได้ เดี๋ยวดูสิอุ้ยกล่อง อ้าวชิบไก่แล้ว สลับเป็นมีดพอดี เพื่อ โอ้ผ่านที่กั้นมาแล้ว เฮ้ยรู้แล้ว นี่ไง เข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีกโอ้ เรียบร้อย นี่ อย่างน้อยเราสามารถใช้ถังให้เป็นประโยชน์ได้เฮ้ยอะไรอ่ะ ดินปืน เก็บละ โอเค แถวนี้มีอะไรให้เก็บอีกไหม ไม่มีแล้วนะ เข้าได้ไหมตรงนี้ อ้าวล็อกอยู่ ต้องหาอะไรมาตัด ไม่เป็นไร เราจะวิ่งไปเรื่อยๆก่อน Holy shit เอาเป็นว่าเราประหยัดกระสุนก่อนดีกว่านะฮะเราคงจะยิงไอ้พวกนี้ หมดในทีเดียวไม่ได้ วิ่ง วิ่ง เฮ้ย ทางนี้หรือไปทางไหนดีไปทางนี้ก่อน ชึบ เออ อ๋อนี่ไงมีกล่องอยู่ เหมือนได้ยินเสียง เปิดกล่องก่อน อู้ นี่ไงสมุนไพร มาเป็นต้นเลยทีเดียว โอเคไป เราจะไม่เสียเวลามาก ไม่น่าไว้ใจเลยตรงนี้ กระสุนเราเหลือแค่12นัดนะฮะเหมือนตอนแรกเลย เราต้องใช้มีด เดี๋ยวจะต้องเดินอ้อม เดินอ้อมดีกว่า โอ้โหชิต เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย นี่แน่ลงไป เฮ้ย เจาะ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 โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมุมกล้อง เดี๋ยว ยิงถังได้ไหม เออโดนตัวเอง โอ้โห เดี๋ยวเรากำลังจะแย่เพราะฉะนั้น โอ้โหแดง แดงเถือกเลย โอเค my god อันนี้หมดแล้วใช่ไหม อันนี้มีของอะไรอ๋อดินปืน โอเค นี่ไงได้เวลาผสมดินปืนละ กด combine ทิ้งนี่15 นัด เฮ้ยก็ยังดีก็ยังดี แต่ที่แน่คือหาสมุนไพรก่อนดีกว่า บอกไว้ก่อนนะฮะว่า หากข้าพเจ้าอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งมากนะฮะก็ขออภัยด้วย โอเคเดี๋ยวนะอ๋อมันเป็นทางลัดกลับมาที่เก่า เราต้องหาอันนี้ให้เจอก่อน ตัวไข่เดี๋ยวนะ เราต้องหาพวกปัจจัยอะไรพวกนี้เอามาไขตัวถังดับเพลิงให้ได้นะเราไม่งั้นเราก็คงไปต่อไม่ได้ อันนี้มีอะไรไปไหมไม่มี เดี๋ยวเราวิ่งย้อนกลับไปก่อน อันนี้ไปได้ไหม อ๋อไม่ได้นะ ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้โอเค เฮ้ย บ๊อบเฮดบ๊อบเฮด ไม่ถึงต้องยิง เป็นกระสุนนิดนึงแต่ไม่เป็นไร โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฝั่งหนูกันบ้างนะครับ วิ่ง วิ่ง โอ้ยอีกยาวเลย โอเค อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยนะ อย่างนี้ต้องเช็ค ปั้น โอเค ตาย อันนี้ต้องใช้รหัสอะไรไงว่าแล้วเชียวเราไม่มีรหัส อันนี้คือ อ๋อบันทึกของเจ้าของร้านยา อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไม่มีใครรู้รหัสของตู้เซฟนี้หรอก มา beautiful aqua cure เอ๊ะ aqua cure อ่ะ อันนี้คือคำใบ้ เขาบอกว่ามันจะอยู่ระหว่างชั้นกับสิ่งเนี้ย คืออะไรวะ วิ ดินปืนเก็บ โอเค อ๋อมีรูปภาพด้วยตรงนี้ นาย นายนายนี่ ลงทำไงครับซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปซ้ำซ้ำซ้ำ นั่นแหละ เรียบร้อย ล้ม หลายคนอาจจะบอกว่าคนล้มแล้วอย่าซ้ำแต่ในกรณีนี้ล้มแล้วต้องซ้ำ <laughs> ไม่งั้นมันก็จะทำร้ายเรานะฮะ เก็บก่อน อันนี้ไม่มีอะไรใช้ได้เลย reloading อันนี้ อุ้ย ไม่ยุ่งดีกว่า โอเคตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ใช่ไหม ขอลงไปก่อนนะ จนถึงตอนนี้เรายังไม่เจอสมุนไพรเลย โอ้ชิต เอาไปว่าเราค่อยๆไปก็ได้มั้ง อันนี้ทางตัน เฮ้ย เอ้าอีนี่เอื้อโอ้โหโอ้โหเร็วมาก เร็วมาก เดี๋ยว งานเข้างานเข้า เราจะตายในเดโมไม่ได้เด็ดขาด โอ้ เฮ้ย อันนี้คือเอ้ามีแต่กระสุนเหรอ โอ้ยยิงก็ได้วะนี่ นี่ นี่ ลงไปลงเสร็จทำไงลงเสร็จซ้ำ ซ้ำนี่จิ้มจิ้มไข่จิ้มไข่ เออเรียบร้อยตาย ไหนดูสิ โอ้โห ตายแล้วจิว <laughs> ปางตายเลยนะเนี่ย แมปไหนดูสิตอนนี้เราอยู่โซนนี้สิ่งที่เราทางที่เราจะต้องไปจะต้อง ขึ้นบันไดเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เราก็เพิ่งลงมานี่ใช่ไหม โอ้ ล้มอีกซ้ำ นี่ ตายดิ เออตายยากตายเย็น นี่เข้าได้ไหมเออนี่เข้าได้ โอ้ เช็คทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคอันนี้รอดอันนี้ประกอบฉาก เอ้าอีนี่ มาทำไมมาทำไม เออลงไปซะอ้าวซ้ำ แทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไป เออ โอเคเรียบร้อย โอ้ย จะแย่แล้ว โอ้ห้องมืดไปอีก ไปทางนี้แล้วกัน วินี่ไง เจอแล้ว สายยางดับเพลิง โอเค อันนี้คือ อ๋อนี่บันทึก มีลูกซองเหรอ อยู่ที่ไหนวะ ถ้าเราไปทางใต้เราสามารถตัดโซ่อ๋อตรงนั้นไงที่เราเข้าไม่ได้ อ๋อมันเป็นตำแหน่งที่เราไปเอาปืนลูกซองได้ใช่ไหม โอ เคเรียบร้อย วิ ในตู้ อันนี้คือวิ นอระเบิด เรียบร้อย อีกอันหนึ่ง วิดินปืน yes ผสม อันเนี้ย โอเค ยิงได้เยอะขึ้นหน่อย แต่ปัญหาตอนนี้คือเราไม่มีสมุนไพรอ๋อนี่ไง อันนี้คืออะไรวะ อ๋อมันจะมี puzzle บางอย่างที่ต้องใช้ ต้องแก้ปริศนานะฮะเราก็ต้องใช้ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะฮะ โอเคงั้นปล่อยไว้ก่อน เพราะเรายังไม่มีอะไรไปตัดเลย โอ้ อยู่แทบแย่ละ โอเคเดี๋ยวเราไปห้องนู้นต่อ
This must be the subway company's offices.
อ๋อนี่ไงเจอละ นี่แหละเราอาจจะต้องไปเปิดตรงนี้ เฮ้ย อ๋อนี่ Kite Brother Railway ให้ใช้ Control Panel เนี่ยในการ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการเปิดเส้นทางให้กับรถไฟสายต่างๆ แล้วก็สามารถดูได้ด้วยว่า track ไหนที่กำลังใช้อยู่ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่
Nothing.
ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปยังไงอ่ะอ๋อใช่เราต้องไปเปิดไฟก่อนแต่ว่า ปัญหาคือ ไฟอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ วิ่งกลับขึ้นไปก่อน เหมือนเราจะเข้าไปทางนั้นไม่ได้แล้วนะฮะได้แค่ตรงข้างหน้าเมื่อกี้ โอเค ไป เหมือนตรงนี้น่าจะหมดแล้วไปต่อโอเคเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปทางนั้น ไม่มีซอมบี้แล้วเนาะโอเค ถ้าคือเราโดนอีกรอบนี้เราน่าจะเดี้ยงแล้วนะเนี่ย โอ้ เราเข้าไปก่อนนะ โอ้โห เป็นดงเลย <laughs> มีเปิดเพลงไว้อีกเฮ้ยกระสุน ขอสมุนไพรหน่อยเร็วจะตายแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ยอันนี้ก็มีล็อกไว้อยู่เดี๋ยวนะ เราใช้นี้ได้ไหม ไม่ได้โอเค แต่ว่าไม่เกี่ยว นี่ไง <laughs> รอดแล้ว เราต้องใช้ก่อน เฮ้ยนั่นไงนั่นไง นี่ครีม เสร็จครับรออะไร อันนี้กล่อง inventory ไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ ปึ๊บ โอเค ทางนี้ เชี่ย
What the hell is it doing to them?
ปัก โอ้ยลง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 ยิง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 หลบยิงหลบเร็ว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  หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้ชิต เอื้อ หลบไม่เก่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืออืออือ Holy shit Holy shit แล้ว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 ใส่กันใส่กัน ฉีดฉีดน้ำฉีดน้ำ ฉีดแล้วฉีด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  โอเค วิ่งสิครับรออะไร อุ้ย โอ้ย ดูไม่จืดเลย เฮ้จบแล้ว โอ้ยไวมาก17นาทีนะฮะคุณผู้ชมอาจจะมี อาการกระตุกกระตากนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า ตั้งแต่เล่นจบภาค2มานี้แทบไม่ได้แตะอีกเลยนะฮะความชำนาญก็อาจจะลดลงไปบ้างนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคก็คงจะหมดแล้วสำหรับ Resident Evil 3 Demo นะฮะบอกได้เลยว่าภาพสวยมาก นะถ้าใครอยากให้ข้าพเจ้าเล่น Resident Evil ภาค 3 ตัวเต็มนะฮะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจจะได้อยากเล่นต่อนะฮะโอเคสำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There's so many.
Here! My God. No, no, no! They're gonna get through!
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
What was that?
Don't move!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right to stretch. Stop and do what? I got your back. Go. Go!
Clock's ticking. You better hurry.
Sorry. Look out!
Let's do this.